โอเคมาฟังเพลงต่อไปกันแล้วกันนะฮะอยู่ในช่วงท้ายๆกับพวกเรานะฮะทั้งก้องไบรท์แล้วก็เคกันแล้วนะฮะ
ครับผม
อย่าลืมนะครับสยาม Trace for Nepal นะครับอยากให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมกันสนับสนุนนะครับแล้วก็รวบรวมเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับแผ่นดินไหวที่เนปาลด้วย
ครับผม ที่สำคัญพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับผม
ถูกต้องฮะ
แล้วก็มีศิลปินดารานักร้องมากมายมาร่วมประมูลแล้วก็มามอบความสุขให้กับทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ใครที่สนใจจะอ่าร่วมทำบุญกันก็เข้ามาได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่
ครับนี่ไม่ใช่คอนเสิร์ตฟรีนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะครับ
ไม่นี่ที่นั่ง
นี่ออกไปนี่ต้องต้องหย่อนตังลงในตู้นะ
ที่นั่งที่นั่งเก้าอี้สีเนี้ยที่ละพันนะจ๊ะรู้หรือ
โอ้
เออ
เปล่า
เออเออดี
ตั้งเองเลยนะ
ยังไม่หมด
แล้วแต่ครับผมแล้วแต่จิตศรัทธาฮะ
เนาะ ครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าวันนี้เรานะครับครอบครัว เอ เอฟ เนี่ยยังขนศิลปินอีกมากมายนะฮะมาสร้างความสุขให้ทุกคนที่นี่นะครับนะโอเคไปฟังกันเลยฮะไป
ช่วยโยกด้วย
โอ้ ทำไมไม่เปลี่ยนใจ
เป็นช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร
ทำอะไรดีเนาะ
วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจกันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวดระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น พร้อมกัน มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยืนอยู่เงียบเหงาไว้อยู่ให้เธอเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่อย่างใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ก็คิดจะเอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้อย่างใจอยากได้อารมณ์อะไรจะเย็นจะร้อนจะช้าจะเร็วเธอนั้นพูดมาดีๆฉันก็ให้เธอคนดีทุกอย่าง อยากให้มันเป็นยังไงจะยืนจะล้มจะนั่งจะนอนอย่างไรพูดเหมือนไม่รู้ยังไงไม่นานไม่ช้าก็คงจะคลายนี่ขอแค่เรื่องดีๆที่ชอบให้เธอคนดีเท่านั้น มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉั ยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้เธอเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร ว่า เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอด โอ้ ใครใครที่ทำให้เท่านั้นที่เธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ว่า ก็เพราะไม่อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปจะทำอย่างไรอยากหยุดเวลาไว้ ในวันที่มันปลอดภัย มีเธอที่เคียงข้างกาย ของสองเรา ชูมือไป โอ้โอ้โอ้โหเอวดี
มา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 
โอ้ โอ้เออเออ
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผมเข้ามาร่วมกันกิจกรรมครั้งนี้ได้ครับผมอ่ะ ช่วยกันท่อนสุดท้าย
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่กับใครใครมีเราเพียงเท่านั้นที่เธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา
เฮ้ยเพลงนี้ดีนะ
โพสท่าสวยๆ
พร้อมกัน
ไม่ควรเป็นเพลงนี้ป่ะ เพลงต่อไป
ไม่ใช่
ใครเต้นขอให้ถูก